สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าที่ช่องสาวบิวคนบ้านป่าเด้อสบายดีหมู่เปิดทุกคนเนาะหรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานหรือว่าทางต่างประเทศสาวบิวก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆท่านเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาเนาะพี่น้องในบรรยากาศก็สีครึมๆเนาะ มื้อนี้ก็ฝนตกลิ้นอะไรพี่น้องเฮาก็หยุดตกนี่เนาะตอนนี้ก็ยังครึมอยู่พี่น้อง เพิ่นว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายฝนสิตกเนาะมื้ออื่นก็แดดแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง สบิวว่ายันนักหนาแหละเนาะ มื้อนี้สบิวกะออกมาให้มานาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง อ่าหลายๆคอมเมนต์เพิ่นก็ให้สบิวอ่ะ น้ำท่วมเพิ่นว่าก็ไปใส่มองพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สบิวก็ สิไปเอามองไปใส่ให้พี่น้องว่าสิได้หรือบ่เนาะเพราะว่าน้ำมันหลายหลายลีอลอพี่น้องเดี๋ยวสบิวสิไปใส่ในหนองนี่แหละเนาะ ใส่เอาปลาเลี้ยงตัวเองนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้สบิวก็สิพาพี่พาน้องไปใส่มองเนาะ จักสิได้หรือบ่แหละพี่น้องก็ไปใส่นำกันเนาะ แต่อีพอเพิ่นก็เข้าเมื่อบ้านพี่น้อง เขามาซื้อยาสูบมาแหละเดี๋ยวสบิวก็สิพาพี่พาน้องอ่า ไปใส่มองเนาะ ฝนตกพี่น้องไปใส่กับบ่ได้หนทางเปื้อนแห้งแห้ง เดี๋ยวสบิวก็สิพากันไปเลยเนาะพี่น้องไปไปนำกันเลย ตอนนี้ก็เนาะพี่น้องพลคอยก็มาอีกแล้วเนาะ แย่งก็เอาไปอัน ขังปลาพี่น้อง <laughs> ย่านปลาลงมาเลยพี่น้องลงมาลงมาใส่ห้วยเลยเนาะปลาในหนองเลย ก็ปล่อยประมาณหาหกแสนนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าสิอันเพิ่นก็เจ้าอยากเพิ่นไปหลายๆกว่า ตอนนี้ก็อยู่มาไห้เมื่อหน้าพี่น้อง ทางหลังสบิวก็สิเป็นอัน กกมันต้นเนาะ อีพอเราแบกอันใหม่มาเลย มื้อนี้สบิวก็สิพาพี่พาน้องพา เอฟ ซี ไปใส่มองเนาะ นี่มองข่อยกะ เตรียมพร้อมเลยพี่น้อง นี่ คือสิหยุ่งแฮง เดี๋ยวสบิวก็สิปลดเอามองพี่น้อง ปลดเอามองไปใส่ มองกะซื้อตั้งแต่ปีกายนี่พูดแหละพี่น้อง นี่ หยุ่งเบิ่ละประจักษ์แล้วนี่ มองสามสั้น สิไปล่าปลามื้อนี้พี่น้อง สู่ เอฟ ซี กินเนาะ จากที่ว่าฝนตก พี่น้องเอ้ยหยุดตกแล้วมื้อนี้เดี๋ยวสบิวกับสิพาพี่พาน้องไปใส่เลยเนาะ จะสิได้หรือบ่ได้น้ำลายเนาะพ่อ พวกมังเพชรก็ยังไปทางหญ้าเพิ่นซ้ำพี่น้องแล้วก็สิกรีดยางเพิ่น อืมไข่แมงมา นี่ ไข่แมงมาพี่น้อง กินก็ได้นะพี่น้อง ก็ต้อง น้ำลายอะไรพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้อยู่บ่ ยังพอ ตอนนี้ก็ลงมือเลยพี่น้อง เดี๋ยวได้น้องใหญ่ๆเลิกๆไปสิได้เนาะ มันตื้นน่ะ อีปอเป็นคนใจ น้ำลายจักสิได้หรือบ่พี่น้องเอ้ย โอ้เลิกอะไร ยับลงยับลงมาแทงน้ำพี่น้อง ยังบ่ถึงดอกมันยังไม่ได้ออกจากปากเขา ปลาปีกายนี่ก็ยังบ่ได้ค่อยกินปานใดพี่น้อง กินน้ำแล้ว เขาก็ขี้ล่าพี่น้องเอ้ยมีแต่หญ้า เดี๋ยวสบิวสิยังยังเบิ่งก่อนมันถือ แต้ว ยังเบิ่งปลายัดปลาถือ แต้ว มีแต่ความว่างเปล่าพ่อแม่พี่น้อง อิ้วอิ้วสิได้กินอยู่บ่ ถึงแล้วพ่อ น่าถือกันไปจากละหาจักบ่ถือพ่อ ว่าไม่ได้เด้ สิมานบ่มานก็มาลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ย ถ้ากดน้ำกัน มันตื่นกระทางและกระทางบักใหญ่มัน ฝนมาอีกแล้วฝนดำมาอีกแล้วเมื่อกี้นี่เศร้าแล้วมาอีกแล้ว อืมเจ้าบ่เอาตอนมันขึ้น ไปแล้วดินตัวมัน ตัวมันใหญ่เลย
เห็นหมอ เพื่อนเพื่อนขึ้น
ปลายานมองเห็นบ่ มันยังคือเป็นหอกแต่นี่ แล้วมาอีกแล้ว
อ๋อเนี่ยไล่อยู่
ใช่ มันขึ้นภู
เออกูก็ต้องออกมา มันตก
สลามไหมยังสะนี่ หยาก็หลายเลย
ตามไม่ตามไม่เขาลงทหารพวก
ปูอ่ะ เอ๊ะมันมันกินนะ
อ้าวมาฆ่าเนี่ย กินถึง
นี่ค่ะกกเขา
หาเพียงอ่ะ
เมษานะ ว่าแล้วเมษา โก้ย ประมาณแค่นอก ตอนนี้เราก็ใส่มองแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็ยังบ่ทันได้ถึงเนาะเดี๋ยวสบิวก็สิ เอากระทางขึ้นไปไว้ซะก่อนมันตื่นกระทางพี่น้อง เพื่อแหละบัดเพิ่งเพิ่งเพื่อได้สบิวก็สิพา เอฟ ซี ลงมายามเบิ่งเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิถึกหรือบ่พี่น้องมันอยากลากน้ำมันหลายพี่น้อง บ่คือน้ำหน่อยเลยเนาะเดี๋ยวสบิวก็สิขึ้นไปเทิงเที่ยงพุ่นแหละพี่น้อง โดนๆจังสิลงมา มายามอีกเทื่อหนึ่งเนาะ มันตื่นกระทางใหญ่โพด หลังจากที่สบิวกาเนาะพี่น้องไปอันใส่มองมันบ่ได้เนาะแล้วสบิวก็ได้อันของกินพี่น้อง นี่เห็ดปวกตาบ ดอกว่าไงหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวสบิวสิปิ้ง แล้วก็ตำกินเนาะกับมะเขือ ใส่มองกับบ่มานซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวดิสบิวล่างก่อนเนาะ ได้ดอกเดียวดอกบากใหญ่หนึ่ง สิป่นอันนี้ละกินพี่น้อง ป่นเฮ็ดปวกตาบเถากิน ตกดินจักหน่อยก็ได้จีปลาตอนปลาหลีเลยพี่น้อง โอ้ยควันไผ่พี่น้อง ตอนนี้กาเขาก็ลงมือย่างแล้วพี่น้อง มีแนวกินเห็นบ่ ใส่หม้องกับบ่มานพี่น้อง ย่างเห็ด อันนี้นี่ ปวกตาบ ก็หมักฮอเชอรี่พี่น้องไว้บากใหญ่เลยบ่ อีพอคอน้ำกระเจ้าโชกหน่วยชาบิวชีปิ้งกิน เอาไว้ ผู้แหละพี่น้องทาบัดเฮ็ดชุกผู้แหละชาบิวจังสิพาพี่พาน้องตามกินข้าวเนาะ ตอนนี้ก็เฮ็ดก็ได้เวลาสุกแล้วเนาะพี่น้อง ตำมักเผ็ดก่อนเนาะ หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยเที่ยงเลยนี่ เผ็ดกับบักละลาย นี่ ย่างเฮ็ดเอา นั่นๆโอ้ยสิได้ได้ตกตารางซ้ำมากินซ้ำ เมษากินซ้ำ แห้งอึดเท่าไรบัดแห้งตก ดู นี่มาชีได้กินปิ้งปลาแซ่บๆพี่น้องเอ้ยผลตกลิน จะได้กินอัน ตำเห็ดปวกตาบกิน กินกับมะเขือ
น้ำก็พอดี
น้ำฮะ
อืม มันใส่ตู้พอได้กินนี่เนาะ
เมืองบ่มีโต่ง ตอนนี้ก็ตำแล้วไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวสบีก็สิตักออกไปกินเลยเนาะ
กินปลากินปลาแดกนี่
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็แจ่วเห็ดปวกตาบเฮาก็แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วก็สิลงมือกินแล้วเนาะ
ตัวเดียวนี่ เห็นดำ
เอามาแล้วพอผม
ไหน
เจียบองในกล่องคอม
ก่อน
มันบ่บูดแล้วบ่
มันบูดบ่เต็มบ่
โอ้อีพอยังตักปลาแดกอยู่
สบายดีเด้อทุกคนเนาะมามากินข้าวนำกัน ลงไปใส่มองเอาปลาได้กินปลาแดก
เด้อเด้อ เขาเด้อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ตู้ผู้ตู้ ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลมาเด้อมาเด้อจำปลาแดกได้มุ้ยของกิน
เผ็ด
มันตกลิ้น
มอนี่ไอ้ชะลายเลย
อย่างมือฝนตกลิ้น
ยังมืดครึ้มอยู่พี่น้องเลย สองมือสามมือเนี่ยมันตกต่อกันเลย เพชรบอก
ยังได้เท่าบ่ได้เบิ่งนะฮะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวมันออกไปอย่าง
น้องพระเขานะ
น้ำฮะ
อืม
ครับเลย น้ำลายมันจะออกนะ
เอาออกขึ้นเนาะ
อืม
เอามือลงไปซาวขึ้นมา เป็นเช็ด น้ำท่วมมาทิ้งนะ
ลูกประคอน้อยลายลาย
หินก็มีนะลองหินนะ
อืม
หน้าโคกเขาก็มีหมูมาได้ไหม
มะเขือน้อยๆก็แก่
ตายเบิดนะ
บวมเนาะ
อืม
อืม
กินไหม
หิวเลยพี่น้องเลย
อ่ากันก็ขึ้นกับกูเนาะ
อยากกันนอนกองไฟปะ
อืม
คนหิวข้าวล่ะ
อืม
เป็นหยอกพ่อเพิ่น
อืม
หยอกที่หูบ่
อืม อ๋อต้องเห่าเสียงคนจะเฮงเฮงอยู่ ผมยกไว้ผู้จอกบ่
เฮา
บ่
เฮาคนไปหาอยู่
อืม